อี พี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดหกห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์จังหวัดชอช้างโจทก์ นายนอนหนูกับพวกจำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้ง ยี่สิบเอ็ด ร่วมกันชำระเงิน หกสิบล้านสามแสนเก้าพัน หกสิบห้าบาทสามสิบสี่สตางค์พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงิน สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้า บาท นับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ สหกรณ์นอหนู จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ด ที่เก้าที่สิบ และที่สิบสอง ถึงยี่สิบเอ็ดให้การและแก้ไขคำให้การขอให้ยกฟ้อง จำเลยที่สิบเอ็ด ให้การขอให้ยกฟ้อง ระหว่างพิจารณา โจทยื่นคำร้องขอถอนฟ้องจำเลยที่แปด ศาลชั้นต้นอนุญาต จำหน่ายคดีเฉพาะจำเลยที่แปดออกจากสารระบบความและจำเลยที่สิบเอ็ดถึงแก่ความตาย นายทอทง ทายาทของจำเลยที่สิบเอ็ดยื่นคำร้องขอ เข้าเป็นคู่ความแทนศาลชั้นต้นอนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง ค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับ โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคแปดพิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้เถียงกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า สหกรณ์นอนหนูเป็นนิติบุคคล ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีวัตถุประสงค์ส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสมาชิกโดยวิธีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวบรวมผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์และบริการแก่สมาชิก มาจัดการขาย หรือแปรรูป ออกขายโดยซื้อ หรือรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกก่อนผู้อื่น อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายทะเบียนสหกรณ์ โจทก์เป็นรองนายทะเบียนสหกรณ์ โจทก์มีอำนาจดำเนินคดีแทนสหกรณ์นอหนู ในกรณีที่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ กรรมการ ผู้จัดการหรือเจ้าที่ของสหกรณ์ทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหาย กรณีและกรณีสหกรณ์ ไม่ร้องทุกข์หรือฟ้องคดีตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเอ็ด จำเลยที่ หนึ่ง ถึงที่ เจ็ด และที่ เก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ชุดที่ ยี่สิบสาม มีอำนาจหน้าที่ในการ เป็นผู้ดำเนิน กิจการ และเป็นผู้แทนสหกรณ์ในกิจการอันเกี่ยวกับบุคคลภายนอก เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สหกรณ์นหนูออกระเบียบว่าด้วยการรวบรวม ผลิตผล หรือผลิตภัณฑ์ของสมาชิกพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ สิบห้า กำหนดว่า ถ้าจำเป็น ต้องขายเงินเชื่อ ให้ผู้ซื้อทำสัญญาไว้กับสหกรณ์และจะต้องให้ธนาคาร ค้ำประกันเงิน เชื่อนั้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งอยู่ในช่วง คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงชุดที่ ยี่สิบสาม คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ได้ทำบันทึกข้อตกลงขายปาล์มน้ำมันกับบริษัทพอสำเภาเป็นเงินเชื่อ โดย ไม่มีการเรียกหนังสือค้ำประกันของธนาคาร ต่อมาบริษัทพอสำเภาผิดนัดชำระหนี้ สหกรณ์ได้ยื่นฟ้องบริษัทพอสำเภาต่อศาลชั้นต้นเป็นคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ สองสองเจ็ด ถึง สองสองแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริษัทพอสำเภา ได้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยขอผ่อนชำระหนี้แก่สหกรณ์ และศาลพิพากษาตามยอมแล้วแต่บริษัทดังกล่าว ไม่ชำระหนี้แก่สหกรณ์ สหกรณ์ขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีทำการบังคับคดีต่อไป บริษัทพอสำเภามีหนี้ค้างชำระแก่สหกรณ์คำนวณถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นเงิน สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้า บาท และดอกเบี้ย สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ รวมเป็นเงิน ห้าสิบเก้าล้าน เก้าแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ และค้างชำระดอกเบี้ย นับแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันฟ้องเป็นเงิน สาม แสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท สิบสี่ สตางค์ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โจทก์แต่งตั้งผู้ตรวจการสหกรณ์ทำการตรวจสอบกิจการสหกรณ์ และวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โจทก์มีคำสั่งให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาผู้รับผิดชอบและฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้กระทำผิดระเบียบ แต่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ไม่ดำเนินการตามคำสั่งนั้น จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึง ยี่สิบเอ็ดเป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบสหกรณ์นหนู ว่าด้วยการรวบรวม ผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ของสมาชิกพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการทำสัญญาขายปาล์มน้ำมันแก่บริษัทพอสำเภาเป็นเงินเชื่อ แต่ ไม่ได้ให้บริษัทดังกล่าวนำหนังสือค้ำประกันของธนาคารมาเป็นหลักประกันไว้แก่สหกรณ์ ทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหาย ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า คดีโจทก์ขาดอายุความหรือไม่ โดยโจทก์ฎีกาว่า โจทก์ฟ้องคดีนี้โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเอ็ด โจทก์มิใช่ตัวแทนหรือผู้ใช้อำนาจทำการแทนนิติบุคคลตามที่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัญญัติไว้ การที่จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดกระทำละเมิด ทำให้สหกรณ์นอนหนูได้รับความเสียหาย จึงไม่อาจนำ อายุความละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด มาใช้บังคับได้ เมื่อไม่มีกฎหมายบัญญัติเกี่ยวกับอายุความไว้โดยเฉพาะ กรณีต้องนำอายุความ สิบ ปี อันเป็นบทบัญญัติอายุความทั่วไป ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทับสามสิบ มาใช้ คดีโจทก์ ไม่ขาดอายุความนั้นเห็นว่า โจทก์ฟ้องคดีนี้อันเนื่องมาจากจำเลยที่หนึ่ง ถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็น คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์นหนู ไม่ปฏิบัติตามระเบียบของสหกรณ์ ว่าด้วยการรวบรวม ผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ของสมาชิกพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยทำสัญญาขายปั๊มน้ำมันแก่บริษัทพอสำเภา เป็นเงินเชื่อ โดยไม่ได้ให้บริษัทดังกล่าว จัดให้มีธนาคารค้ำประกันเงินเชื่อนั้น เป็นเหตุให้ สหกรณ์ได้รับความเสียหาย เมื่อโจทก์แจ้งให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ หาผู้รับผิดชอบในกรณีไม่ปฏิบัติตามระเบียบดังกล่าว และฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากบุคคล ที่ทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหาย แต่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์กลับเพิกเฉยไม่ดำเนินการ โจทก์ในฐานะเป็นรอง ในทะเบียนสหกรณ์จึงฟ้องคดีแทนสหกรณ์นอหนู ตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้ แม้โจทก์จะไม่ได้กล่าวมาในคำฟ้องให้ชัดเจนว่า โจทก์ฟ้องจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ด ให้รับผิดในความเสียหายจากการกระทำละเมิด หรือให้รับผิดในฐานะผู้แทนนิติบุคคล หรือตัวแทนกระทำโดยประมาทเลินเล่อ หรือไม่ ทำการเป็นตัวแทนหรือทำการโดยปราศจากอำนาจหรือนอกเหนืออำนาจตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ประกอบมาตรา แปดร้อยสิบสอง แต่เมื่อโจทก์บรรยายข้อเท็จจริง มาให้เป็นที่เข้าใจตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรแล้ว เป็น หน้าที่ของศาลที่จะต้องปรับข้อเท็จจริงตามคำฟ้องว่า จะต้อง ด้วยบทกฎหมายใด ซึ่งสหกรณ์นหนูเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สามสิบเจ็ด วรรคสอง และโจทก์บรรยายฟ้องแล้วว่า จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดเป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ และเป็นผู้แทนสหกรณ์นหนู ในกิจการอันเกี่ยวกับบุคคลภายนอก จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ด จึงเป็น ผู้แทนสหกรณ์นหนู ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบเอ็ด ดังนั้น ความเกี่ยวพันระหว่างสหกรณ์นหนูกับจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดจึงต้องพิจารณา ตามบทบัญญัติว่าด้วยตัวแทน ซึ่งนำมาใช้บังคับโดยอนุโลมตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด และตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยสิบสอง บัญญัติให้ตัวแทนจะต้องรับผิดถ้ามีความเสียหาย เกิดขึ้นอย่างใดๆ เพราะความประมาทเลินเล่อของตัวแทน เพราะไม่ทำการเป็นตัวแทน หรือเพราะทำการโดยปราศจากอำนาจหรือนอกเหนืออำนาจ ข้อเท็จจริงที่โจทก์ บรรยายฟ้อง จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นกรณีที่โจทก์มีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายได้ ทั้งสองทาง โดยให้จำเลยที่หนึ่ง ถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดรับผิดทั้ง ในฐานะผู้แทนนิติบุคคล หรือตัวแทน และในมูลละเมิดดังนั้น แม้ว่าโจทก์จะรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้อง ใช้ค่าสินไหมทดแทนอย่างช้า ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และโจทก์ฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันทำให้สิทธิเรียกร้องในมูลละเมิดของโจทก์ขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่ง ก็ตาม แต่สิทธิเรียกร้องให้จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดรับผิดในฐานะผู้แทนนิติบุคคล หรือในฐานะตัวแทน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ประกอบมาตรา แปดร้อยสิบสอง นั้น ไม่มีกฎหมายกำหนดเรื่องอายุความไว้โดยเฉพาะ จึงต้องถืออายุความ สิบ ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ ซึ่ง จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ด กระทำการฝ่าฝืนระเบียบสหกรณ์นหนู ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยการทำบันทึกข้อตกลงซื้อปาล์มน้ำมันกับบริษัทพอสำเภา เป็นเงินเชื่อ และมิได้ให้บริษัทพอสำเภาจัดหาหนังสือค้ำประกันของธนาคารตามระเบียบ นับ เมื่อนับถึงวันฟ้อง ยังไม่เกินสิบปี คดีโจทก์จึง ไม่ขาดอายุความฎีกาของโจทก์ฟังขึ้น ปัญหาต้องวิจัยตามคำแก้ฎีกาของจำเลยที่สิบเอ็ดว่า สหกรณ์นอนหนูได้ฟ้องบริษัทพอสำเภา ให้ชำระหนี้ค่าปาล์มน้ำมันต่อศาลชั้นต้น และบริษัทดังกล่าวทำสัญญาประนีประนอมยอมความขอผ่อนชำระหนี้แก่สหกรณ์ ศาลพิพากษาตามยอมแล้ว แม้นบริษัทพอสำเภา จะไม่ชำระหนี้แก่สหกรณ์ สหกรณ์ก็สามารถบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินของบริษัทดังกล่าวได้อยู่แล้ว ความเสียหายของสหกรณ์ จึงหมดไป โจทก์ไม่อาจ มาฟ้องจำเลยที่สิบเอ็ดกับพวกได้อีกนั้นเห็นว่า โจทก์ฟ้องจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดเป็นคดีนี้แทนสหกรณ์นอนหนู เพื่อบังคับให้ชำระค่าเสียหายแก่สหกรณ์อันเนื่องมาจากจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ด และที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดในฐานะคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ กระทำการฝ่าฝืนระเบียบของสหกรณ์ ในการทำสัญญาขายปั๊มน้ำมันแก่บริษัทพอสำเภาเป็นเงินเชื่อ โดย ไม่ได้ให้บริษัทดังกล่าว จัดหาธนาคารมาค้ำประกันการขายเงินเชื่อนั้น ทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายเพราะไม่ได้รับชำระหนี้ แม้นสหกรณ์ได้ฟ้องบริษัทพอสำเภาให้ชำระหนี้ และบริษัทดังกล่าวทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อศาลขอผ่อนชำระหนี้แก่สหกรณ์แล้วก็ตาม แต่บริษัทดังกล่าวผิดนัดชำระหนี้ โดยยังค้างชำระหนี้แก่สหกรณ์อีกหลายสิบล้านบาท เมื่อสหกรณ์ยังเสียหายเพราะไม่ได้รับชำระหนี้จนครบถ้วน โจทก์ย่อมมีอำนาจกระทำการแทนสหกรณ์โดยนำคดีมาฟ้อง บังคับจำเลยที่สิบเอ็ดกับพวก ที่ทำให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายได้ คำแก้ฎีกาของจำเลยที่สิบเอ็ดฟังไม่ขึ้น เนื่องจากศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ภาคแปดยังมิได้วินิจฉัยปัญหาว่า จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดต้องรับผิดใช้ค่าเสียหายแก่สหกรณ์นอหนูเพียงใด เพื่อมิให้คดีล่าช้า ศาลฎีกาเห็นสมควรวินิจฉัยปัญหาดังกล่าวไปเสียทีเดียวโดยไม่ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ภาคแปดวินิจฉัยก่อน คดีนี้ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดทำบันทึกข้อตกลง ซื้อขายปาล์มน้ำมันกับบริษัทพอสำเภาฝ่าฝืนระเบียบ ทำให้สหกรณ์นอหนูได้รับความเสียหายเพราะบริษัทพอสำเภาไม่ชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ และคำพิพากษาตามยอมของศาลชั้นต้นเต็มจำนวน โดยยังคงมีหนี้ค้างชำระณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นเงิน สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้า บาท ดอกเบี้ย สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ และดอกเบี้ยอัตราร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันฟ้องเป็นเงิน สามแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท สิบสี่ สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกสิบล้าน สามแสนเก้าพันหกสิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ และจำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดมิได้ให้การปฏิเสธจำนวนค่าเสียหายดังกล่าวว่า ไม่ถูกต้องอย่างไร ข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่า สหกรณ์นหนูได้รับความเสียหายตามจำนวนหนี้ที่บริษัทพอสำเภาค้างชำระในคดีดังกล่าว จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดต้องรับผิดชำระค่าเสียหายดังกล่าวแก่สหกรณ์นหนู แต่ที่โจทก์ขอดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับถัดจากวันฟ้องนั้น ปรากฏตามสัญญาประนีประนอมยอมความ และคำพิพากษาตามยอม คดีหมายเลขแดงที่ สองสองเจ็ดถึงสองสองแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของศาลชั้นต้นว่า บริษัทพอสำเภา ต้องรับผิด ในดอกเบี้ยเพียงอัตราร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี เมื่อความเสียหายที่สหกรณ์นหนูได้รับคือจำนวนหนี้ ที่บริษัทพอสำเภาค้างชำระในคดีดังกล่าว จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดจึงต้องรับผิด ดอกเบี้ยไม่เกินอัตราร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี และหากภายหลังสหกรณ์นั้นสหกรณ์นหนู ได้รับชำระหนี้จากบริษัทพอสำเภาในคดีดังกล่าวเพียงใด ก็ต้องนำมาหักจากค่าเสียหายที่จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้า ถึงที่ยี่สิบเอ็ดต้องรับผิดในคดีนี้ด้วย พิพากษากับ ให้จำเลยที่หนึ่งถึงที่เจ็ดและที่เก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ดร่วมกันชำระเงิน หกสิบล้าน สามแสนเก้าพันหกสิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีของต้นเงิน สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้า บาท นับแต่วันถัดจากวันฟ้อง วงเล็บฟ้องวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่สหกรณ์นหนู ทั้งนี้ หากภายหลังวันฟ้องดังกล่าวสหกรณ์นหนูได้รับชำระหนี้จากบริษัทพอสำเภาเป็นจำนวนเท่าใด ให้นำมาหักออกและบังคับได้เฉพาะส่วนที่ยังค้างชำระเท่านั้น ค่าฤาธรรมเนียม ทั้งสามศาล ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยตัวแทนแห่ง ประมวลกฎหมายนี้ มาใช้บังคับแก่ความเกี่ยวพันระหว่างนิติบุคคล กับผู้แทนของนิติบุคคลและระหว่างนิติบุคคล หรือผู้แทนของนิติบุคคลกับบุคคลภายนอกโดยอนุโลม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ อายุความนั้น ถ้าประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้มีกำหนดสิบปี ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดแต่มูลละเมิดนั้นท่านว่า ขาดอายุความ เมื่อพ้นปีหนึ่งนับแต่วันที่ผู้ต้องเสียหายรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือเมื่อพ้นสิบปีนับแต่วันทำละเมิด มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคสอง แต่ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดมีโทษตามกฎหมายลักษณะอาญา และมีกำหนดอายุความทางอาญายาวกว่าที่กล่าวมานั้นไซ ท่านให้เอาอายุความที่ยาวกว่านั้น มาบังคับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยสิบสอง ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างใดๆเพราะความประมาทเลินเล่อของตัวแทนก็ดี เพราะไม่ทำการเป็นตัวแทนก็ดี หรือเพราะทำการโดยปราศจากอำนาจหรือนอกเหนืออำนาจก็ดีท่านว่าตัวแทน จะต้องรับผิด